ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม อันนี้เป็น ที่ตัดแต่งกิ่งนะ อันนี้จะเป็นยักษ์สอุนะ แต่งกิ่งได้หมด เราตัดเตี้ยได้ ผมตัดเฉือนเตี้ยเลยนะ อันนี้ก็ตัด อันนี้เสียบแล้วนะ <laughs> รู อืม อันนี้เป็นเพชรบรรณา เห็นไหมโทรศัพท์ผมความจำเต็มนะถ่ายไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะ ลงงานไม่ได้ไม่ได้เลย อันนี้เป็นต้นแม่นะ ก็แล้วแต่เราจะเรียกกันแหละ ลักกี้หรืออะไรก็ตามแต่นะ ผม ก็อันนี้นานมาก ต้นแม่ต้นนี้ไม่ได้ขายเพราะว่าเป็นแบบนี้ กี่ปีก็รู้เอาดูเอา เป็นไม้ต้นแม่นะอันนี้เป็นต้นแม่ครับผม นี่แหละเป็นแบบนี้ไม้ต้นแม่ผม ต้นนี้ที่รอดจากการขายเพราะว่าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูอะไรนิดหน่อย อ่าต้นนี้เป็นต้นเพชรพันล้านนะ ต้นนี้เกสรแลบไม่ค่อยมากนะต้นนี้แต่ว่าบางดอกก็แลบยาว บางดอกก็แลบไม่ค่อยมากแต่ว่าต้นนี้ให้ดอกที่ เป็นสีชมพูดอกใหญ่ที่สวย มี คุณพี่บอกว่าเอาทำเมล็ดด้วยนะผมก็เลยปีนี้ก็ทำเมล็ด ก็อีกต้นหนึ่ง พอดีมันที่ที่ล้อมเอาไว้ไม่ใช่กานะ กามาทำอันนี้วัวมาทำหลุดไว้ฝากเลยไป อันนี้มีคุณพ่อใจดีท่านส่งมาให้ผมบอกว่า ร้อยที่บนดอก เป็นกิ่งตอนนะกิ่งตอน เอามาทำฝัก กิ่งตอนเราจะได้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างอย่างเนี่ยต้นนี้เมื่อกี้ที่ถ่ายเนี่ย อันนี้เป็นกิ่งแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กิ่งแม่ไม้เสียบนะ ให้ดอกที่ที่สวยนะเกสรอาจจะไม่รับไม่รับมากเท่าไหร่ต้นนี้เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง อ่านี่ต้นหนึ่ง อันนี้เกสรก็อันนี้ ดอกบานมากก็จะบานแล้วก็เลยไม่ค่อยแลบนะ อันนี้ทำฝักไว้เยอะนะ เนี่ย ข้างบนเนี่ยกามากาเขามาเหยียบแล้วก็มา ทำฝักร่วงหมดไปหมดไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปกินหรือไงไม่รู้นะ เลยต้องทำแบบนี้ไม่ให้กาเข้ามาเหลือเท่านี้แหละ อันนี้เหลือไม่กี่ฝักเอง ไม่รู้เน็ตลงได้ไหมนะขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็มาเท่านี้ก่อนครับผมโทรศัพท์ผมมีปัญหาในช่วงนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขายไป นั่งรถเก๋งเนี่ย เปิดที่ดอก